เดินหน้า
โอเคครับ มา เมาเมา ก็ไปลงน้ำก่อนนะตามสูตรนะครับ ลงน้ำก่อนนะอาบน้ำหน่อยไหม นะฮะตามสูตรนะ ก็ในวันนี้นะครับเราจะเอากล้องมาบังแผนที่อยู่นะเพราะว่ามีมีรายการแข่งขันอยู่ที่อ่าสามสองนาทีนะแต่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนนะ จะทำการเปิดแผนที่นะแล้วก็จะทำการตั้งดีเลย์ไว้ที่สิบนาทีนะนั่นก็คือแข่งจบพอดีครับนะหรือจะมาดูกันโอเคตามนี้นะครับ
เราเสียพลรถถังไปหมดแล้ว
ผมก็ตายไปแล้ว โอเคครับมาดูกันครับว่าทั้งสองทีมนี้เขาจะวางแผนหรือลุกกันยังไงนะ ก็นี่ครับ มาแล้วนะ เอ็ม สาม Light นะรถถังของทางด้านประเทศ อ่าโซเวียตนะใช่ไหมเกาหลี เอ็ม สาม Light โซเวียตโซเวียตนะผมก็มีคันนึง เอ็ม สาม Light นะฮะคันนี้ได้มาจาก quest นะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นรถถังคันโปรดผมเลยนี่ครับ ผมพยายามจะวิ่งเปิดแผนที่ให้ก่อนนะโดยที่มีรถถังนี่ครับมาแล้วครับ จี ดับเบิลยู Tiger นะครับคันนี้นะครับรถถังอัตราจรครับคอยซุ่มโป่งจะยิงอยู่นะครับคือโผล่มามีหัวแตกแน่นอนนะฮะ ส่วนทางด้านตรงนี้นะครับเป็นด้านวิวแซดรถถังจีนนะคันนี้รถถังเบาครับทีแปดนะวิ่งเข้ามาเปิดที่ในเมืองอยู่นะครับ แล้วเหมือนจะมีการเตือนแล้วครับผมทางด้านข้างหน้านะรถถัง ที หนึ่ง รถถังอ่าคอยรถถังคอยตรวจส่องนะครับนี่ฮะมาสปอตอยู่หนึ่งตัวนะฮะ ข้างหน้าครับนี่มารอเลยครับรอซุ่มยิงซุ่มโป่งนะ นี่ นะฮะ ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่นะครับ นี่ครับก็ต้องคอยเอารถคันเล็กๆนะฮะมาเปิดแผนที่นะฮะเพื่อที่จะให้รถถังคันใหญ่เนี่ยเจ้าพวกตัวถังหนักเนี่ยครับไว้ยิงหรือว่าเป็นคันนี้นะถังอัตจรนะครับที่คอยจะรอคือโผล่มาเมื่อไหร่ได้เรื่องนะนี่ครับคันเล็กวิ่งไปเจอเมื่อไหร่เนี่ยมียิงแน่ๆนะฮะ คือโผล่มาไม่ได้นะครับมีดักกันแล้วเนี่ยดักตรง เนี่ยครับ ตรงด้านซ้ายนะฮะ ริมทะเลสาบครับ นะ แล้วมีการเจอแล้วครับเป็นทางด้านตรงนี้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ผมมาไวๆนี่นี่นี่หายไปแล้วนะ เออ นี่ครับแล้วอาจารย์ก็ยิงทันทีนะคือโผล่มาเมื่อไหร่ได้เรื่องนะแล้วมันค่อนข้างจะห่างกันนิดนึงนะทำให้ระยะสัญญาณวิทยุเนี่ยมันขาดหายไปนะครับเพื่อนหากันไม่เจอนะนี่ฮะโผล่มาอยู่คันหนึ่งแวบๆนะครับ ต้องมาดูนะระหว่างอาร์ตี้ทั้งสองทีมเนี่ย อ่าสองทีมแรกที่แข่งกันนะครับไม่มีอาร์ตี้เลยนะคือทางอาจรไม่มีนะแต่ว่าสองทีมนี้เนี่ยมีอยู่คันละทีมละหนึ่งคันนะเป็นทางด้าน จี ดี ยู Tiger นะแล้วก็ แอล โอ อาร์ นะหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งนะอันนี้รถถังของประเทศอ่าฝรั่งเศสนะครับ นะ Tiger นะ คันนี้น่าจะเยอรมันนะจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจนะฮะ จี ดี Tiger เนี่ยที่ว่าน่าใช่ตระกูล Tiger นะ แล้วมีการเจอกันอีกแล้วข้างหน้าครับรถถัง tier หนึ่งครับเอามาส่องครับนี่โผล่มาแล้วนะฮะแวบๆนะ นี่ครับเจอกันแล้วนะ แล้วก็หายไปครับนะฮะ มาอีกแล้วครับนะฮะ ถ้าเวลาหมดนะครับ นับคะแนนนะ นับคะแนนนะครับเวลาหมดนับคะแนนนะครับ เอ็ม สาม เอ่อ เอ็ม สาม สจวตของอเมริกานะ เอ็ม สาม Light ของประเทศ อ่าโซเวียตครับมันมีสองคันนะ เอ็ม สาม นะ เอ็ม สาม สจวตกับ เอ็ม สาม Light นะ นี่ครับ ตะกี้นะ ตะกี้โผล่มานะฮะ ใช่ไหม เอ็ม สาม Light มันของประเทศโซเวียตนะ แล้วข้างหน้าเหมือนจะเจอแล้วครับผม ไอ เอส สาม ครับเหมือนจะเห็นแวบๆนะเห็นรถถังสปอตของทางด้านทีมเอ่อ อาร์ ที เอ นะฮะเหมือนจะโผล่มาแวบๆนะครับนะ มาดูครับ นะครับ นี่ เวลาก็งวดเข้ามาทุกทีครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่นาทีนะฮะ ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นเลยนะแต่คันเดียวนะถ้าหมดเวลาไปอย่างนี้เนี่ยทีม อาร์ ที เอ จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ อาร์ ที เอ นะฮะเพราะว่าทีมเขาได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะฮะ หนึ่งคนนั่นเอง ระบบมันยังไม่มี observer ครับตอนนี้ยังไม่มี observer นะ นี่ เขาทางทีมงานต่างประเทศเขากำลังพัฒเร่งพัฒนาอยู่นะครับเรื่อง observer นะ เอาครับ นี่ครับ โดนยิงไปหนึ่งทีนะฮะทางด้านคันนี้นะไม่รู้โดนยิงตอนไหนนะ ก็ต้องใช้ อ่าอันนี้กันนะครับเล็กน้อยนะเกมนี้ใช้เซริจี้เยอะแยะครับต้องเล่นกลางวางแผน แล้วข้างหน้าเหมือนจะเจอแล้วโอ้โหแล้วมาแอบยึดนี่ฮะ วิ่งมาถึงฐานเลยครับผมตอนนี้เจอแล้วครับข้างหน้าสองคัน เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามนะครับกับทางด้านของ ไอ เอส หก ครับนี่แล้วดูเหมือนจะโดนยิงนะโรตีนะครับเสียหายไปแล้วครับโอ้โหโดนไล่ยิงมาโผล่ให้เพื่อนนี้ แล้วแน่นอนครับว่าทางด้าน อัตราจรไม่ปล่อยให้เพื่อนลำบากแน่นอนครับแกสองไกลแน่ๆนะ นี่ครับโอ้โหนี่โผล่มาไปวิ่งมาหนึ่งรอบนะ ไปวิ่งวนมาตีนตะขาบแกพังไปข้างหนึ่งครับแล้วเลือดเหลือสามร้อยกว่านะฮะแกวิ่งไปตะกี้เนี่ยโอ้โห นี่ครับก็กลับมาครับวิ่งไปเนี่ยครับโอ้โหแล้วโดนยิงไม่โดนนะ อืม โอ้โห โหบอกว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะเดือดนะ ต้องใช้ logic ครับหลายอย่างนะ strategy ในการวางผงวางแผน อะไรอย่างนี้เนี่ย ออกเสมอนะ แล้วข้างหน้าเหมือนจะเจอแล้วครับนะฮะ นี่ครับเอามาโผล่คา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 งไว้อย่างนี้นะไม่กล้าบุกหมดเวลานี่ก็ถ้าหมดเวลามันก็ ฐานไม่ถูกยึดแล้วฐานไม่ถูกทำลายก็เสมอกันนะครับเออหมดเวลานะตะกี้ผมแอบไปดูกฎมานะครับเสมอนะอืม ตอนแรกขออภัยนะครับอันนี้ตะกี้บอกผิดไปว่าถ้าเกิดเอ่อหมดเวลานะทางด้านทีม ไอ ที เอ ชนะนะมันจะเสมอกันนะครับผมไปดูกฎมาเมื่อกี้นะ ไม่ได้นับคะแนนนะครับขออภัยด้วยนะครับ อืม นี่ครับคันนี้เนี่ยคอยส่องไกลอยู่โผล่เมื่อไหร่ได้เรื่องนะครับโผล่มานี่มีการยิงแน่ๆแล้วตรงนี้มาปะทะกันเลยครับโอ้โหสามหนึ่งครับบุกเข้ามาแล้วสามหนึ่ง สามต่อสองครับโดนยิงทีหกสิบเก้าต้องแอบหลังหินแต่ว่าไม่ทันนะตายไปก่อนนะครับแล้ว เอส สามมาช่วยเพื่อนเลยครับตรงนี้นะมันไล่ฆ่าอ้อมตุยหลังนะฮะ ทางด้านของอ่คุณ นี่ฮะ แล้วเจอเลยครับเหมือนจะเจอเหยื่อครับมาสองคันครับ เจอแล้วนะทางด้านของนี่รถถังอัตราจรนะฮะอืมนะโผล่มา กำลังจะซัดกันแล้วครับอืม อุ้ยกระสุนมันเจาะเกาะไม่เข้านะ <coughs> นี่ครับ ไม่ทันนะครับ ก็เสมอกันไปนะฮะการแข่งขันเมื่อกี้นะ เสมอครับ นะ เกมแรกเสมอนะครับผมต่อไปแข่งกันต่อเกมที่สองนะ